ก็ขอแนะนำตัวอีกทีหนึ่งแจนนะคะ เป็น Performance Marketing เป็น Head นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรบ้าง Social Media Ads Marketing มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็จะเป็น Social Media Behavior สงสัยไหมว่าคนใช้ Social Media ทำอะไรบ้าง มีการ spending บน Social Media แล้วการ ช้อปปิ้ง บน Social Media มีการเปลี่ยนแปลงยังไงเกิดขึ้นบ้าง แล้วปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เขาซื้อของออนไลน์สมัยนี้นะคะ เริ่มจาก Social Media ก่อนเลยว่า Ad Platform ใน Thailand เนี่ย ในประเทศไทยเรามีอะไรบ้าง ซ้ายคือ Push Marketing Push คืออะไร คือคุณไถฟีดเนี่ย แล้วคุณก็เจอ Ad ถัดมาทางขวามือ Pull Marketing มองง่ายๆ ถ้า user อยากจะหาอะไร อยากจะเที่ยว อยากจะทำอะไร เขา search Google ก่อน แล้วเขาเห็น Ad ของเรา แล้วเรามาดูเทรนด์กันบ้าง Meta เนี่ยเขาก็บอก Data เรามาว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ในอาเซียนเราแล้วอะเขามีพฤติกรรมยังไงบ้างนะคะ คือเขาเริ่มต้นจากปี สองพันสิบแปด เขาบอกเลยว่ากลุ่มคนวัยทำงานเนี่ยเป็น purchasing power ที่สำคัญมากๆ กลุ่มคนนี้เป็นกลุ่มที่กล้าซื้อและทดลองการซื้อบนออนไลน์เร็วกว่ากลุ่มอื่นๆ และกำลังมาแรงมากๆ พอๆกับ Gen Z ทำให้เขาบอกว่าอย่าลืมกลุ่ม audience นี้เด็ดขาด เพราะว่ากลุ่มนี้ก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ มี user การใช้งานเนี่ยมากถึง สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้าน user บน Social media ที่ใช้ มันสูงขนาดมันคิดเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม มาเนี่ยเติบโตอีก หนึ่ง ล้าน user ขึ้นมาถึง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วแน่นอนเขาวาดเทรนด์ไว้อยู่แล้วเขาว่าปีนี้มันก็จะเติบโตขึ้นอีกเรื่อยๆเลยค่ะ user คนหนึ่งเนี่ยใช้ฟรีไปเรื่อยๆเนี่ยใช้เวลาไปแล้ว สอง ชั่วโมงกับ สามสิบเอ็ด นาที เยอะมากๆนะ ในประเทศไทยนะคะ ต่อหนึ่งคนเนี่ย ต่อหนึ่ง user มีโซเชียลแพลตฟอร์มอยู่บนมือถือเนี่ยมากถึง หกจุดเจ็ด แพลตฟอร์ม มันบอกว่าคนไทยเนี่ยมันไม่ loyalty นะคะ มีอะไรก็เสพหมดอะใช่ไหม Threads ของ Facebook ปล่อยออกมา สมัครไหม สมัครเสร็จ โอ้โห user growth พุ่งเลย ไม่กี่วันถัดมา drop down เลย ในประเทศไทยเนี่ย Social media อะไร ได้รับความนิยมสูงสุด แน่นอนอันดับหนึ่งมันหนีไม่พ้น Facebook ไลน์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รองลงมาเป็น TikTok Facebook Messenger Instagram Twitter Pinterest รองลงมาเรื่อยๆ ตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งที่มันน่าสนใจมากๆ คือเปอร์เซ็นต์การเติบโต เรารู้อยู่แล้วแหละ Facebook มันครองตลาดประเทศไทย แต่รู้ไหมคะว่าการเติบโตของเขาอะคือมันด้วยมันคนไทยมันก็มี เจ็ดสิบ ล้านคนเนาะ Facebook น่าจะล่อประมาณ หกสิบ กว่าล้าน user แล้ว เขาอาจจะเต็ม max capacity แล้ว แต่ตัวเลขที่น่าสนใจ TikTok เติบโตถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่ใช้ Social media เนี่ยเขาใช้ทำอะไรกันบ้าง อ่ะ อันดับแรกนะคะ คุยกับแฟน คุยกับเพื่อน keep in touch with your family reading news อ่าเอาไว้ติดตามข่าวสารนะคะ filling spare time แปลง่ายๆแปลว่าอะไร ฆ่าเวลา แต่ตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งนี่เจนไฮไลท์มาให้แล้วทั้งสองตัว เขาเรียกว่า finding product ตอนนี้คนไทยเริ่มใช้ Social media หา things to do คุณกำลังไปเชียงใหม่ คุณเข้า TikTok คุณ search หาว่าอะไร กินอะไรดีในเชียงใหม่ ไปร้านไหนดี เที่ยวที่ไหนดี ซื้ออะไรดี ของฝากเชียงใหม่ ทั้งหมดเนี้ยมันอยู่บนแพลตฟอร์ม Social media หมดแล้ว และมันไม่ใช่แค่ things to do นะคะ มันคือ things to buy search review อันนี้มาแรงมาก ๆ บน social media trend ตรงนี้นะคะ อยากให้แบรนด์เนี่ยหรือว่าองค์กรของท่านเนี่ย reconsider เรื่องนี้ คุณกำลังมีตัวตนอยู่บน social media พอแล้วหรือยัง หรือว่าคุณไม่มีเลย ถึง เจ็ดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ของ Internet User ในประเทศไทยนะคะ ใช้ social media search หาชื่อแบรนด์ search หา Product ไม่ได้บอกว่าแทน Google นะคะ มันตอนนี้ social media มันแทน Google ในเรื่องของ Search Engine ไม่ได้นะคะ แต่ behavior ของ user อะเปลี่ยนไปแล้ว เขาอยากที่จะ consume อะไรง่ายๆ เข้า TikTok มีคนมาบอกว่าฉันต้องซื้ออะไรในเชียงใหม่ ฉันต้องกินอะไรในเชียงใหม่ ร้านที่มันได้มิชลินเนี่ย มันอร่อยจริงหรือเปล่า มันอยู่บน Social media หมดแล้วค่ะ ตบท้ายมาด้วย Social media สมัยนี้อย่าง TikTok ที่มันกำลังมาแรงการเติบโตที่มันสูงเนี่ย ใครเป็น user ก็คือ Gen Z นั่นเอง เขาบอกเลยนะคะว่า Gen Z เนี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ใช้ TikTok แล้วก็ Instagram เนี่ยแทน Google Search แล้วก็ Google Map ไปแล้ว อันนี้เป็น Google พูดมาเองนะคะ เรารู้แล้วว่าคนเนี่ยใช้ Social media ทำอะไรบ้าง แล้วเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยมันไปตกที่ Social media Channel ไหนบ้าง เอามาดู Data ห้า ปีย้อนหลังก่อน อันดับแรกนะคะ ยกให้เลย เอฟ เอ็ม ซี จี สินค้าอุปโภคและบริโภคมากถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อไปเป็น Retail มากถึง สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ Grab Mart Top Mart Business Service การบริการต่างๆ ติดตามมาด้วยกันถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ คราวนี้ Channel ไหนล่ะ ที่ได้เงินเยอะสุด อันดับแรกนะคะ หนีไม่พ้น Video Ad อันดับที่สองนะคะ Search Ad อันดับที่สาม Banner Banner คืออะไร Facebook อะไรพวกนั้นนะคะ ที่มันเป็น Banner Influencer แล้วก็ตามมาด้วย Audio Ads ที่แจนไฮไลท์ให้เนี่ยแค่อยากจะบอกว่าถึงตัวเลขทางซ้ายมือเนี่ยมันไม่ได้ถูก spend เยอะ แต่มันคล้องไปกับการเติบโตของ TikTok Platform เพราะคุณจะเห็นว่าการใช้เงินของ Influencer เติบโตสูงมาก แล้วสูงกว่า type อื่น ๆ เลย มันเป็นสัญญาณที่ดีนะคะที่คุณจะเริ่มทำอะไรบ้าง Micro Influencer หรือการจ้าง Influencer นั่นเอง Micro Influencer คืออะไร ทุกท่านรู้จัก Influencer ที่ชื่อเกณฑ์รัชวิทย์ไหมคะอ่าไม่รู้ใช่ไหมนั่นแหละเขาเรียกว่า Micro Influencer เขามีผู้ติดตามไม่เยอะ แต่คนที่ตามเขาอ่ะมัน strong มากๆ Community เขาอ่ะมันทำให้การที่เขาจะโฆษณาสักอย่างหนึ่งอ่ะคุณจะอยากซื้อ เพราะคุณรู้สึกว่าเขา real เพราะคุณรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้ถูกจ้างมาหรอก ต่อไปนะคะ เป็น Shopping on Social Media ปี สองพันยี่สิบสาม อะไรขายดีบ้าง อันดับหนึ่งยกให้เขาเลยค่ะ อิเล็กทรอนิกส์ กล้องต่างๆ gadget ต่างๆ เนาะ แฟชั่น food เครื่องดื่ม ดี ไอ วาย Hardware แล้ว weekly online shopping activities อะทุกๆอาทิตย์เนี่ย user มีเทรนด์ที่จะทำอะไรบ้าง อันดับแรก หกสิบ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าฉันเลือกที่จะซื้อของออนไลน์ หรือซื้อ service ออนไลน์แล้ว User ที่คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยอ่ะมากเกินกว่าครึ่งอ่ะเขาคุ้นชินแล้วกับ Activity ออนไลน์เขากล้าที่จะซื้อมากขึ้นบนออนไลน์นะคะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าซื้อ grocery ละฉันช้อปปิ้งฉันเข้า Grab Mart นะคะไม่อยากไปตลาดแล้วร้อน ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าใช้ Buy Now Pay Later Service แล้ว what they do before purchasing เคยสงสัยไหมว่า user เขาทำอะไรนะ ก่อนที่จะซื้อสินค้าของฉัน บอกเขาเลยบอกว่า research brand online user ก่อนที่จะซื้ออะไรคุณน่ะเขาจะไป search ชื่อแบรนด์คุณก่อน เว็บไซต์คุณเป็นยังไง น่าเชื่อถือไหม ซื้อได้หรือเปล่า มีข้อมูล information พอไหม อันดับสอง ยังหนีไม่พ้น visit brand website เลยเห็นไหม อันดับสามนะคะก็เจอจากเว็บไซต์ ad อะไรต่างๆ คราวนี้เรามาดูว่าแล้วนอกเหนือจากเหตุผลพวกนั้นเนี่ยอะไรที่ทำให้เขาซื้อเลย อันดับหนึ่งเนี่ยมากกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซื้อเพราะคูปองและ discount อันดับสอง ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ free delivery ของพวกนี้เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไงอ่ะ user หรือคนใช้งานก็ยังซื้อเพราะพวกนี้อยู่ เขาซื้อเพราะโปรโมชั่นค่ะ เขาซื้อเพราะคุณมีส่งฟรี เขาซื้อเพราะคุณมี ซี โอ ดี เขาซื้อเพราะคุณมี easy returns policy และแน่นอนอีกอันหนึ่ง customer review นะคะ รีวิวต่างๆที่ user เห็นจากด้านนอกเป็นส่วนสำคัญมากๆในสมัยนี้ ที่ทำให้เกิดการตัดสินใจซื้อขึ้น พอเรารู้อยู่ละว่า เอ๊ะ user พวกเนี้ยเขามีพฤติกรรมยังไงบน Social media หรือว่าเขาซื้อเพราะอะไรฉันก็เลยเอา wrap up มาให้ฟังว่า แล้วคุณจะเล่นคอนเทนต์แบบไหนได้บ้าง คอนเทนต์แรกนะคะ organic content ถ้าคุณจะทำ social organic content แน่นอน คุณห้ามลืมเรื่อง branded บอกเลยว่า branding สำคัญมาก ไลฟ์สไตล์อย่าหยุดนะ Paid media content ส่งฟรี มีโปรโมชั่นนะ Live streaming influencer marketing หยุดไม่ได้นะคะ แล้ว creative อะไรล่ะ ที่จะช่วยทำให้ drive conversion rate ของคุณน่ะสูงขึ้นไปอีก แน่นอน motion short video มาแรงมาก ในยุคสมัยนี้นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ มาตั้งไป ถ้าแบรนด์คุณยังไม่เริ่มทำวิดีโอ บอกเลยว่า bye bye เริ่มทำวิดีโอได้แล้ว ยิ่งสั้นยิ่งดีกระชับได้ใจความ Single image อัลบั้มโพสแม้ตัวของ ANGA เองเวลาเรา run ad นะคะ Single image คือ best performing ยังดีอยู่เสมอ ทิ้งท้ายไว้ด้วย payment method ใครที่มีเว็บไซต์ e-commerce มี payment method พวกนี้แล้วหรือยัง หรือคุณยังรอให้ user โอนเงินแบบ คิว อาร์ code แนบสลิป ส่งไปที่ ไลน์ แอดมิน confirm มัน outdated ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ payment gateway เยอะแยะในประเทศไทยที่สามารถ support ตรงนี้ได้ อันดับหนึ่งบอกเลยคนตัดสินใจซื้อเนี่ย เพราะว่า bank transfer คนใช้ bank transfer เยอะมากถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อะไรที่สอง Digital Wallet True Money Wallet และปิดต่างๆ มากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามนะคะ Debit Card ต่อไปก็เป็น ซี โอ ดี แล้วก็ Payment Method คราวนี้ทุกท่านน่าจะได้ยินเรื่องนี้บ่อยๆ Privacy Data ทุกวันนี้นะคะ User กระเตื้องขึ้นมาก เขาอยากรู้เรื่อง Privacy ขึ้นมาก As a marketer แล้วก็แบรนด์อย่างเราๆสำคัญมากๆที่ต้องรู้เรื่องนี้นะคะ เพื่อไป adapt กับการทำ marketing ของเรา เรามาดู attitude กันที่คนมีต่อเรื่อง privacy User เนี่ยบอกเลย ยี่สิบเจ็ จ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ใช้ ad blocker สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าฉันไม่ accept cookie ไม่มี cookie เราก็ track เขาไม่ได้ เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างบนเว็บไซต์เรา เราไม่รู้เขาทำอะไรบ้างบนเว็บไซต์คนอื่นแล้วมาหาเรา หนักไปกว่านั้นอีก ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์บอกว่าฉันเลือกใช้ วี พี เอ็น ฉันไม่มีตัวตนอยู่บนโลกออนไลน์นี้ ยังไม่รวมนี่ incognito mode ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์สูงมากๆ แปลว่า user กระเตื้องมากๆนะคะ เรื่องการไม่ให้ Data เรา มันตรงกับตัวเลขที่แจนไปหามาให้อีกแหละ ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าฉัน worry มากๆเลยว่าบริษัทอะจะเอา Data ฉันไปทำอะไรบ้าง As a brand เราทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง คุณต้อง transparent การที่คุณจะขอคุกกี้ขอติดตามเขาอะคุณต้องเริ่มคิดได้แล้วว่าทำยังไง ให้มันถูกในกฎของ พี ดี พี เอ ได้มากที่สุด แล้วก็ถูกจริตของ user มากที่สุด นอกเหนือจากนี้คุณต้องเริ่ม action ในการ collect first data เว็บไซต์ของคุณอะเริ่มถามหาอีเมล มีฟอร์ม submission ไอ้พวกเนี้ยมันจะช่วยทำให้คุณมี Data ก่อนใคร แล้วก็เอา Data พวกนั้นมาใช้ได้ในวันที่ Google กำลังจะประกาศค่ะ หลายท่านถ้าอยู่ในวงการเนี่ยอาจจะได้ยินอัปเดตนี้ Google เนี่ยเขาจะ disable third party cookies สำหรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ apply ไปแล้วนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทั้งโลกใน quarter หนึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แล้วเขามีเทรนด์ที่จะ apply อีก สิ้นปีนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Change เนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆ apply แล้ว ad ของคุณน่ะมันจะเริ่ม less relevant ตรงเนี้ยจะนำมาแชร์เพื่อให้เรา step ahead คู่แข่ง เราต้องเริ่มปรับตัวได้แล้วค่ะ มันไม่น่ากลัวขนาดนั้น แค่ต้องอาศัยความเข้าใจและคุยกับ developer เยอะๆ ทำยังไงบ้างนะคะ ก็คือเราต้อง find way to collect information directly from customer อย่างที่แจนบอก เริ่มเก็บ first party data ได้แล้ว third party นะคะ ก็คือพวก Facebook Pixel TikTok Pixel อะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่ของของเรา แต่เขาจะมา collect เรา Google Chrome จะ shut it down ทั้งหมด น่ากลัวมากๆ แต่หลายๆ ท่านก็อาจจะทำเริ่มทำ server side tracking อะไรพวกนั้นนะคะจะช่วยทำให้เรายังสามารถเห็นบาง Data ได้อยู่โดยการ hide identity ของ user นั้นเอาไว้ สุดท้ายนี่จะขอฝากไว้เรื่องสุดท้าย ใครยัง boost post บน Facebook App กันขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ว่าท่านอาจจะโดนชาร์จเงินเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ง่ายๆเลยคือ Apple เนี่ยเขา force ให้ Facebook เนี่ยต้องจ่ายค่า tax fee อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็เลยโยนมาให้ user อย่างเราเรา แต่มันไม่มีอะไรน่ากลัว คุณยังสามารถจะ boost ad ได้อยู่ค่ะ แต่แค่ boost บน Ad Manager เนาะ boost บนเว็บไซต์ อย่าทำผ่าน Facebook Application ก็ของแจนมีเท่านี้ค่ะ ต่อไปจะเป็น part คุณไพลินและจะเป็น part เอ ไอ ขอบคุณนะคะ